สถิติมีไว้ทำลาย คนมีผู้ฮ้ายมีไว้ถ้าพัฒนาสายพันธุ์คนหล่อ เดี๋ยวจั่งตู้หมูละเห็นแล้วท้อ บ่ไหวจักอย่าง รอบที่ 3 ครับ น่าสิได้เลทหว่าง 10 กว่านาทีนี่ล่ะ เพราะว่าหว่างรอบเช้ามันรถติดครับ เสียเวลาหว่างชั่วโมงหนึ่งก็ได้เลทครับ วางแผนมาเป็นปีเลยนี่ครับ ยังผิดพลาดได้ นั่งยองยออยู่บนตอ ข้างฮั้วคันนาพู้นแหล้ว ศอกค้ำเข่า มือคีบกอกยา นั่นคือท่าประจำของพ่อพู้นแหล้ว เครื่องแบบชาวนา เสื้อเปื้อนตม กางเกงมอซอ แต่ห่อหุ้มหัวใจพ่อ ให้อุ่นพอ และท้อบ่เป็น ไม่ได้สร้างภาพครับ สร้างคอนเทนต์ครับ
สร้างคอนเทนต์ไม่ใช่สร้างภาพ ติดเทดากนะ นาเทพนี่แหมนะ มันคักแล้วนะ
เที่ยงดากเทพเนี่ย โอ้ย เทดากหากันแม่ไปคุณอีกสิ่งหนึ่งนะ
ไปนะ ไอ้มันไปยกให้เรา อันนี้เขาสิเทมันใส่ก็ยังเอาดากให้อยู่
เททับดากเทพเลย โอ้ มันก็เหม็นหมดแล้วเว้ย ส่วนที่ได้เป็นหัวหน้าก็ได้เป็นลูกน้องก่อนล่ะครับ ก็เฮ็ดเป็นซุแนวล่ะครับ แต่ว่าเว้าอยู่นี่ ทีมงานนี่บ่มีหัวหน้า บ่มีลูกน้องนะครับ มีแต่พี่แต่น้อง เฮ็ดซอยกันครับ น่าจะออกมาดีกว่าครับ ในความคิดผม พู้นแหล้ว <laughs> ตู้หมูบอกดูวิธีฟันมันจั่งซี้ ฟันจั่งใด เก่าได้คมฟันตัวเดียวได้ปีฟันให้มันบ่เข้า <laughs> เอาได้สันฟันมันก็บ่อยากเข้าปานใด แต่ก็ใครก็ได้เปรียบอยู่ <laughs> เบิ่ง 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 ศูนย์น่ะ ศูนย์น่ะ อยู่บ้านบ่กล้าเสียงดังปานนี้ แต่ว่ายืนยันว่าทรงจั่งซี้ครับ ปลูกมันเกิดดีดี <laughs> ถ้าแต่งตัวเรียบร้อย ปลูกมันบ่เกิดเด้อครับ ทุกข์บ่เว้น เหนื่อยบ่เป็น ยากเข็ญบ่กลัว ต้นทุนต่ำ ทำเพื่อครอบครัว ไม่เคยกลัว ตามหัวใจเต้น บ่มีปริญญา แต่สอนวิชา ฝ่าความลำเค็ญ บ่เขียนให้อ่าน แต่ทำให้เห็น ฝึกลูกเป็นคนจริงพอ คนฮอนมันก็พอปานนั้นล่ะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัย สวัสดีครับผม